Topic ที่แตมจะมาพูดในวันนี้นะคะก็คือทำไมพอผู้ชายจริงจังกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงเริ่มถอย มักจะมีเหตุผลอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ เคยเป็นไหมคะที่เราแบบว่า คุยกันอยู่ดีๆ เดทกันอยู่ดีๆ จากตอนแรกที่เขาเนี่ยชอบเรามากเลย แล้วดูเหมือนจะเป็นคนคุยเราเหมือนจะไปได้สวย เหมือนจะได้เป็นแฟนกันในอนาคต แต่ปรากฏว่าพอไปเดทกันไปคุยกันไปคุยกันมาทำไมอยู่ดีๆผู้หญิงเริ่มตอบแชทน้อยลงทำไมอยู่ดีๆผู้หญิงถึงไม่อยากคุยด้วย เป็นเพราะอะไร วันนี้แต้มเลยมาสรุปให้ฟังนะคะ จากประสบการณ์ของแต้มด้วย เท่าที่แต้มเคยเจอนะคะว่ามันมีไม่กี่เหตุผลหรอก ซึ่งสามเหตุผลใหญ่ๆ มันจะมีในสามข้อนี้นะคะแต้มจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ อ่าข้อหนึ่งนะคะทำไมพอผู้ชายจริงจังผู้หญิงถึงเริ่มถอยเป็นเพราะอะไร ข้อหนึ่งเป็นเพราะว่าเราเข้าเร็วเกินไปและเข้าแรงเกินไปค่ะ เข้าเร็วเกินไปเข้าแรงเกินไปเป็นแบบไหน ก็อย่างเช่นเราพยายามขยับสถานะเร็วเกินไป เราพยายามที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาเร็วเกินไป เราพยายามแบบอยากเจอบ่อยจนเกินไป คือแสดงความเป็น needy มากจนเกินไปอะค่ะ พอผู้หญิงเขาเนี่ยจากตอนแรกๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาก็ชอบเรานะ แต่พอเราแสดงความ needy จนเกินไปอะมันทำให้ผู้หญิงเขาอาจจะเริ่มหมดความสนใจในตัวเรา เขาอาจจะรู้สึกว่าเราเริ่มไม่มีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็คือควรทำอพอประมาณนะคะ ไม่ต้องแบบไปคอยเร่งรีบให้เขาแบบรีบมาเป็นแฟนกับเรา ให้เขารีบมามีเซ็กกับเรา เหมือนแบบ อยากวางแผนอนาคตกับเขาเร็วๆ ทั้งๆที่คบกันได้เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็คงมีผู้หญิงบางคนเนาะที่เขาอยากได้แบบนั้น เราก็ต้องคอยจับดูว่าผู้หญิงเขาเป็นประเภทไหน เขาอินกับเรามากแค่ไหนนะคะ ก่อนที่จะพูดเรื่องอนาคตนะคะ พอเราอะเร่งสถานะจนเกินไปเหมือนอยากได้เขาเกินอะเขาก็รู้สึกกลัวนะคะ จากที่เขาชอบเราอยู่ดีๆ เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่มีใครเอามันหรือเปล่า ทำไมถึงแบบรีบอยากได้เราจัง ทำไมถึงทุกๆอย่างรีบไปหมดเลยนะคะ แล้วก็บางทีอะค่ะ ที่ผู้หญิงเขายังไม่รับเราในข้อเนี้ย ก็เพราะว่าเขารู้สึกว่า พลังงานที่เรามีให้กับเขาอะมันเร็วจนเกินไป มันเร็วจนเกินไป มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะรับผิดชอบความรู้สึกของเราไม่ไหว เขาอยากได้รับความมั่นใจมากกว่านี้ เขาอยากรู้สึกว่ามี connection กับเรามากกว่านี้ ผู้หญิงอ่ะเขาจะรู้สึกว่าอยากได้เป็นแฟนจริงๆ อยากรู้สึกเป็นแฟนจริงๆ ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่ามี connection ต่อกันมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่เราอยากได้เขาเนาะ โอเค นี่ก็คือข้อหนึ่งนะคะ ข้อสองนะคะ ทำไมผู้ชายพอจริงจังกับผู้หญิงแล้ว ผู้หญิงมักจะเริ่มถอยข้อสองค่ะ นั่นก็คือผู้หญิงต้องรู้สึกปลอดภัยก่อนถึงจะเดินหน้าค่ะ ปลอดภัยที่นี้คืออะไร ปลอดภัยที่นี้ก็คือทางด้านทางอารมณ์แล้วก็ทางด้านเสถียรภาพของเราความสามารถของเราสามารถดูแลปกป้องเธอได้ไหมสามารถทำให้เธอปลอดภัยได้ไหมนะคะบางทีอ่ะพอเวลาผู้ชายจริงจังอ่ะจะแสดงออกเยอะมากๆนะคะแต่ว่าผู้หญิงอ่ะเขาอยากได้ความต่อเนื่องแล้วก็ความจริงใจแล้วก็ความที่เขารู้สึกว่าคนนี้คือของจริงสำหรับเขาอะค่ะ สิ่งที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็นนั่นก็คือผู้ชายคนนี้ต้องให้ความปลอดภัยเขาได้ความปลอดภัยอย่างเช่นเรามีอนาคตไหมเราเป็นผู้ชายที่กระตือรือร้นในการทำมาหากินไหม เรามีทรัพย์มากพอที่จะดูแลลูกดูแลเขาได้ไหมนี่คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องของอารมณ์เนี่ยเราเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหมอ่าเวลาผู้หญิงโกรธเราแฮนเดิลกับอารมณ์ของเธอยังไงสิ่งเหล่านี้คือทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยทุกอย่างนะคะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเป็นจุดตัดสินใจจุดใหญ่ๆเลยว่าจะไปต่อกับผู้ชายคนนี้ไหมนะคะที่แบบเราเห็นกันชัดๆเลยเนาะก็คงจะเป็นเรื่องของความสำเร็จของเราหน้าที่การงานของเราเราเป็นผู้ชายที่มีอนาคตไหมเป็นคนที่ผู้หญิงคนนี้เขาฝากชีวิตกับเราไว้ได้ไหมนี่ต่างหากล่ะค่ะที่สำคัญนะคะที่ผู้หญิงเขาจะเลือกเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ชายเราอยากให้ผู้หญิงเลือกเราสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเราอาจจะต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นต้องมีเป้าหมายชีวิตมากขึ้น หาเงินให้มากๆขึ้นนะคะ มันมันมีไม่มีไม่มีกี่ข้อนะคะอ่าข้อสามนะคะเวลาที่ผู้ชายเริ่มจริงจังกับผู้หญิงทำไมผู้หญิงถึงเริ่มถอยนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้ชายบางคนพอจริงจังแล้วเท่ากับกดดันผู้หญิงค่ะ กดดันผู้หญิงแบบไหนอย่างเช่นถามเยอะถามว่าไปไหนไปกับใครอ่าทำไมแต่งตัวแบบนี้หรือคาดหวังเยอะเกินไปว่าผู้หญิงต้องแต่งงานด้วยในปีหน้าเลยผู้หญิงต้องมีลูกด้วยในอีกสองปีอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าต้องรีบๆย้ายมาอยู่ด้วยกันภายในเดือนนี้เดือนหน้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือคาดหวังสูงนะคะหรือ เป็นคนหึงง่ายเป็นคนแบบพยายามอยากควบคุมนะคะก็คือแบบอย่าคบกับเพื่อนคนนี้นะอย่าทำคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าแบบแต่งตัวแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าพอผู้ชายคนนี้จริงจังกับรู้สึกกดดันซะงั้นอะไรเงี้ยค่ะเลยทำให้ผู้หญิงเริ่มถอยเพราะว่าการที่ผู้หญิงบางคนนะคะการที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาก็รู้สึกมีความสุขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมีผู้ชายเข้ามาค่ะมันควรจะทำให้ตัวผู้หญิงอะค่ะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ผู้ชายเองก็เหมือนกันถ้าผู้หญิงเข้ามาในชีวิตของผู้ชายก็น่าจะต้องเติมเต็มในส่วนของผู้ชายมากขึ้นถูกต้องไหมคะ แต่ว่าผู้ชายบางคนอะพอเข้ามาแล้วอะเหมือนจะมาควบคุมชีวิตเหมือนจะพยายามมาเปลี่ยนตัวผู้หญิงตัวตนผู้หญิงนะคะหรือพยายามแบบเข้ามา toxic อยากให้เราใส่ใจเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงและผู้ชายก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะก็คือไม่ได้อยากโดนกดดันในความสัมพันธ์นะคะทีเนี้ยค่ะพอผู้หญิงถอยเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเขาอ่ะไม่ได้ชอบเรานะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาอะค่ะต้องเริ่มถอยออกมาซึ่งมันก็อยู่ในสามหัวข้อนี้แหละนะคะก็คือเราไปกดดันเขาเกินไปเราเข้าหาเขาเร็วแล้วแรงเกินไปเราให้ความปลอดภัยเขาไม่ได้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะ ถอยห่างเราออกไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่เราควรทำคืออะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราควรทำอะค่ะก็คือเราต้องหันกลับมาโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย แต่ว่าหัวข้อทั้งหมดเนี่ยที่ดำพูดมาทั้งสามหัวข้อนะคะ มันก็คือการที่เราโฟกัสเขามากเกินไป จนลืมโฟกัสที่ตัวเอง แทนที่เราจะเอาเวลามาพัฒนาตัวเอง มาอยู่กับตัวเองให้มีความสุข เรากลับเอาหัวใจของเราเนี่ยไปยึดติดกับเขาเร็วจนเกินไป มันเลยทำให้เราทุกข์ในความสัมพันธ์และแสดงอาการต่างๆออกมา จนทำให้อีกฝ่ายก็เป็นทุกข์เหมือนกัน นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic ได้นะคะ แทนที่จะดีแต่กลับเป็นสิ่งที่แย่ซะงั้นนะคะ